สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Toilet Tower Defense EP ที่ 19 ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจของพี่นั้น ก่อนอื่นเลย พี่ก็ไม่ได้ทำการแจกของให้ FC นานแล้วนะ ก็เดี๋ยวในครั้งนี้พี่จะมาแจกกีเลเตอร์ให้ FC สักหนึ่งตัวละกันนะทุกคน โอ้ยตอนนี้คือกล่องของขวัญของพี่คือแบบเต็มเลยนะ นี่ครับมีคนส่งให้พี่ตั้ง1,000เพชรเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวไอพี่อัดคลิปแล้วกันนะน้องชาย เดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มแจกอย่างนี้เลยนะทุกคนง่ายดีและรวดเร็วด้วยเอาเป็นคนนี้แล้วกันครับนี่ครับผมขอได้ไหมครับเอาไปเลยน้องชายกีเลเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากดติดตามพี่หรือเปล่า แต่ขอให้กดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นี่ครับเอาไปเลยกีเลเตอร์หนึ่งตัว เองโชคดีเรียบร้อยครับน้องชายกีเลเตอร์หนึ่งตัว แล้วก็ตัวใครที่อยากเป็นผู้โชคดีอย่างนี้นะทุกคนกดติดตามกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครของตัวเองเข้ามา และในคลิปวิดีโอนี้ของพี่นะครับทุกคนใครที่ได้ดูใน Toilet Tower Defense EP ที่ 14 ของพี่ไปนะซึ่งพี่ก็ได้ผิดพลาดครับทำการเทรด Coverman ไปให้ใครก็ไม่รู้ทุกคนคือพี่ลืมดูครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวใน EP นี้พี่จะมาทำการหาตัว Coverman ของพี่กลับคืนมาดีกว่านะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คือมูลค่าของมันเท่าไหร่นะ พี่ขอไปดูในตลาดก่อน เท่าที่พี่ได้ลองสุ่มๆหาดูหลายๆเซิร์ฟนั่นราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 ไปจนถึง 18,000 นะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 15,000 16,000 เลยนะ โอเค ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตามหาเลยแล้วกันนะทุกคน ถามเลยว่าใครมีบ้างครับ Coverman ให้ trade มาหาเราเปิด trade ก่อน แต่ถ้าถามว่าทำไมคือพี่ไม่ซื้อในตลาดเลยนะ แต่พี่บอกเลยว่าเกมตอนนี้คือมันสำคัญมากครับทุกคน คือพี่แบบไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่นะ พี่จะรอให้ประมาณสักหลายๆเดือนผ่านไปนะ พี่คิดว่าราคา gem มันจะลดลงครับ แล้วก็ตัวมันจะถูกลงนะ ถ้าเราแบบมี gem เยอะเราจะได้เปรียบนะทุกคน แต่ว่าไอ้นี่คือมันส่งอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ต้องการเว้ย ต้องการไททัน Coverman มาดีลกับโกโจครับทุกคน เฮ้ย มีครับ อยากได้อะไรครับน้องชาย พี่จะให้เป็น godly สัก3ตัว ตีไปตัวละ 3,000 แล้วกันนะ ก็ประมาณ 9,000 นะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นตัวอะไรดีอะเอาไปตัวนี้แล้วกันทุกคนนะ ตีไปตัวละ 1,000 gem อีก 4,000 ได้ไหมน้องชาย godly 3ตัว พี่ว่าดีนะ ถ้าเขาสนใจ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะต้องการหรือเปล่า โอเค ไม่เอา คือเดี๋ยวพี่ขอดูมูลค่า godly ก่อนนะทุกคน คือ godly มาเท่าไหร่อ่ะ godly ตอนนี้ก็ตีไป 3,000 นะ อันนี้ 6,000 คือแพงเกินครับ นี่ครับมาแล้ว Coverman เอาไป 3 ตัวเพิ่มเป็น 4 ตัวเลยแล้วกันอะ อ๋อเขาไม่ต้องการนะทุกคน คือขนาด godly 4ตัวนี่คือยัง trade ไม่ได้เลยนะ โอ้โห งานหยาบแล้วทุกคน มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูไม่น่าแม่ง trade พลาดเลย โอ้โห แม่งไอ้ตัวโคตรแพง ระหว่างที่พี่กำลังหาเซิร์ฟอยู่นั้น พี่ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับทุกคน ซึ่งพี่ก็ยังมีตัวระดับ mythic ไม่ใช่ mythic ดิ ตัวระดับ legend พวกกิกี้นะ พี่ก็มาวางขายครับ5 gem 10 gem อะไรประมาณนี้นะ ก็คือได้ gem นิดๆหน่อยๆอ่ะ พี่ก็เอาหมดนะครับ ตอนเนี้ย คนนี้เสนอเป็นตัวผู้นะทุกคน ตัวผู้นี่คือมันดีไหมอะแต่ว่าพี่ไม่มีเลยนะ พี่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะให้ godly 2ตัว ถ้า godly 2ตัวแรกตัวผู้นี่พี่เอานะ เพราะว่าตัวผู้นี่มันหาไม่ได้แล้วถูกไหมทุกคน เฮ้ย เขาเอาวะเอาก็เอานะทุกคน พี่ให้นะ พี่เอานะ ตัวผู้มันกี่บาทอะตัวผู้มันถูกกว่าว่ะทุกคน เราไม่น่าคุ้มว่ะ เราเปลี่ยนเอาออกก่อน1ตัว ให้เป็นนี่แล้วกันนะ ถ้าแรกเนี้ยคือพี่เอานะทุกคน อ่ะไม่เอาครับทุกคนถ้า2ตัวคือพี่น่าจะขาดทุนเกินครับเพราะตัวผู้เมื่อกี้เห็นเขาขายอยู่ที่ 4,000 นะแต่ว่าพี่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะตัวผู้นี้โอเคไม่เป็นไรหาใหม่ครับเฮ้ย Green Laser 1,200ครับทุกคนน่าสนนะซื้อมาก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคซื้อมา1ตัวครับเอาไว้แจก FC Green Laser ไม่มีใคร trade Coverman มาให้พี่เลยครับคือถ้าพี่ trade ไม่ได้จริงๆพี่ก็คงต้องซื้อนะน้องชายโอ้โหราคาเริ่มขึ้นแล้วครับไม่ใช่ราคาเริ่มขึ้นดีคือมันแล้วแต่คนขายนะถ้าพี่จะซื้อก็น่าจะซื้ออยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000 ครับ แต่ว่าใจจริงคือพี่แบบไม่อยากใช้ gem เลยและพี่ก็เริ่มรู้สึกคันมือครับคือเห็น gem แม่งเยอะเกินนะน้องชายเอาไปทำอะไรดีวะนี่ไงเอาไปซื้อกล่องเกลือดีกว่าครับ 0.1% พี่จะมีโอกาสได้หรือเปล่าโอเคซื้อมาประมาณ 10,000 gem นะทุกคนมาลองเปิดดูว่าพี่จะได้หรือเปล่าดีเจแต่ขอให้ได้เถอะนะพี่จะเปิดทีละกล่องนะทุกคนไม่กล้าเปิดทีละ10แต่พี่ก็เพิ่งมารู้ความจริงในตอนที่พี่อัดคลิปอยู่นะว่าไอ้กล่องที่พี่ซื้อไปทั้งหมดอะมัน 16,000 gem ครับไม่ใช่10,000 gem โอ้โห 16,000 gem นี่พี่เอาไปซื้อไททัน Coverman ได้แล้วนะ กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหเหมือนพี่แบบเอาตังค์10,000 gem มาละลายเลยอะแม่งเอ้ยกูไม่น่าซื้อเลยดูนี่เอา10,000 gem ไปซื้อ Coverman ดีกว่าครับอ่ะเปิดที10กล่องมาดูกันได้ไหมโอ้ my god มีแต่เกลือกับเกลือและก็เกลือเกลือเกลือบวกเกลือกลายเป็นโคตรเกลือครับนี่เปิดทับกันอย่างนี้เลยมันต้องมีแล้ววะตัวแร่ๆไม่มีเลยโอ้ยกล่องกระต่ายพี่หมดแล้วนะทุกคนมาต่อไปก็เหลือกล่องดีเจเหลือแค่ไม่กี่กล่องแล้วทุกคน 10,000 gem กำลังจะหายไปกับตาไม่ดีเจ คราวหลังกูจะไม่ซื้อเลยไอ้กล่องพวกเนี้ยเปลืองตังค์ชิบหายเลยเรียบร้อยหมดไปนี่คือไม่ได้เลยครับกล่องเกิงหายหมดเลี่ยมหมดตอนนี้ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะเหลือนี่อีก3กล่องอ่ะ เผื่อได้ Coverman ครับอ่ะถ้าได้ก็ถือว่าดีอ่ะมีไหมได้ไหม โอ้ เฮ้ยนี่ครับทุกคนในที่สุดก็มีคนมาเสนอให้กับเราแล้ว5ตัวนี้ก็เท่ากับ 15,000 gem นะโอ้โหมันบอกว่าผมมี gem ถ้ามี gem แล้วก็นี่ไงเอา godly ไป2ตัวแล้วก็บวก gem อีก 12,000 คือแบบพี่ไม่ชอบระบบนี้เลยครับทุกคนระบบที่แบบมันสามารถดู gem ได้อะคือคนแบบมันรู้ gem ไว้ว่าเรามีเท่าไหร่อะแล้วพอมันเห็น gem เราเยอะๆนะมันก็จะเรียกเยอะๆครับกูอยากให้เอาออกชิบหายเลยอะโอ้โหเขาขอ 22,000 โอ้เหลือจะเชื่อคือแบบขายโคตรแพงขาย 22,000 ถ้าพี่ซื้อนี่นะกูมาซื้อในตลาดดีกว่าครับ HM นี่มันแปลว่าอะไรวะ S 4,000 gem โอ้โห S 4,000 gem กูเหลือจะเชื่อเชฟ 8,000 godly ตัวละ 3,000 บวกอีก 4,000 gem ก็เท่ากับ 18,000 โอ้โหไม่เอา bye bye ครับน้องชาย <laughs> ไม่ไหวโอ้โหถ้ามันแพงขนาดนั้นกูซื้อในนี้ดีกว่าครับ 15,000 16,000 มีแน่นี่แหละครับทุกคนเป็นสาเหตุนะที่น้องๆอาจจะงงว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ถึงยอมเทรดขาดทุนเทรดขาดทุนอะไรเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะเทรดแล้วได้กำไรอ่ะคือ100 คนนะมันจะมีได้กำไรแค่ไม่กี่คนนะครับน้องชายเข้าใจไหมคือมันไม่มีใครยอมขาดทุนนะครับนอกจากพี่คนนี้เสนอมาโอ้โห 4,100 gem ตัวอะไรอะโอ้โห 4,000 gem เนี่ยครับคือแบบแป๊กกูไม่ชอบเลยไอ้ระบบเนี้ยเวลาคนมันเห็น gem เราเยอะๆแล้วคือแบบโอ้โหมันเหมือนมันหิวอะน้องชายเข้าใจไหม แม่งมันมีแต่คนเอาเราแพงๆทั้งเลยครับพี่ว่าพี่ต้องเอา gem ของพี่ไปฝากกับตัวรองแล้วนะนี่ครับ cover 16,000แต่พี่อยากได้ประมาณสักประมาณ 15,000นะเดี๋ยวพี่ขอหาต่อแล้วกันราคาต่ำสุดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 16,500 ครับถ้าพี่หาไม่ได้จริงๆพี่คงต้องซื้อแล้วนะ 16,500 มาแล้วครับทุกคนกับเทรดนี้ดูดิว่าเขาจะเอาอะไร godly 5ตัว ไม่เอาแสดงว่าพี่ต้องเพิ่มมูลค่าอีกนะครับนี่โหขนาด godly แม่งเลยยังไม่มีใครเอาอะเราจะเสนออะไรไปให้เขาดีก็เหมือนเดิมนะทุกคน godly 5ตัวมูลค่าที่พี่ให้เขาก็อยู่ที่ประมาณ 17,000 gem นะ 17,000 เอา ไม่เอา โอ้โหหายากเหลือเกินพี่ว่าพี่ต้องยอมขาดทุนแล้วนะน้องชายกับ EP นี้การที่เราจะเทรดแล้วเราให้ได้กำไรจริงๆอะมันยากครับมันยากมากคือมันไม่มีใครยอมขาดทุนนะนอกจากพี่นี่แล้วอะดูเหมือนว่าพี่จะต้องได้ซื้อจริงๆนะทุกคนเอ้ยคนนี้เขาบอกว่ามีเดี๋ยวพี่เขาลองเทรดเข้าดูสิเขาบอกว่ามีอะไรวะเขาน่าจะหมายถึงเรานะเฮ้ยแป๊บนึงนี่มีคนเทรดมาแล้วสนใจอะไรครับโอ้คอกแมนคอกแมนคือไม่ต้องการเท่าไหร่นะแต่ green นะต้องการอยากได้ green เหมือนกันนะเอามาให้ FC ครับคนไทยเอ้ยโอเคเลยเจอคนไทยดีครับจะได้ต่อรองกันง่ายๆครับเจอคนไทยเอาไปเลย godly 5ตัวเสนอคนไทยด้วยกันขอใจดีหน่อยแล้วเอ้ยเขาเสนอมาเป็น godly ใหม่อีก1ตัวนะทุกคน godly กระต่ายอ่ะเขาบอกมาว่าให้2บวกเพิ่มไอราคา god กระต่ายนี่มันกี่บาทอะทุกคนพี่ขอดูก่อนแต่พี่ก็อยากได้เหมือนกันนะ god กระต่ายอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะคือต้องแลกอะไรดีถึงมันจะคุ้มวะนี่พี่ยอมเสียเชฟนะเชฟ 8,000 เลยนะนี่เฮ้ยพี่ว่าพี่เอาเชฟออกดีกว่าเว้ยไม่คุ้มวะใส่เป็นตัวอื่นดีกว่าใส่เป็นนี่แล้วกันนะตัวนี้2ตัว เนี่ยพี่ว่าได้อันเนี้ยเอาเชฟนั่นไงชิปหายเลยกูไม่น่าใส่ให้มันดูเลย โอ้ <laughs> โหมันแพงเกินครับน้องชาย แค่นี้ก็ดีแล้วโอ้โหเขาบอกว่างั้นขอ gem 1,000 แป๊บนะที่พี่ขอคำนวณก่อนก็ยังแพงอยู่นะถ้ามันไม่เอาก็ยกเลิกกันนะไม่ง้อนะทุกคนเพราะว่าถ้าพี่ไปซื้อจะถูกกว่านะขอ500 gem เฮ้ยไอ้นี่คือแบบมันจะเอาอย่างเดียวเลยวะทุกคน <laughs> โอเคกูยอม500 gem นี่เอาไปเลยโอ้โหตามที่ใจนายต้องการ แม่งเอ้ยจักก็เอาคือแบบนิดๆหน่อยๆมันก็เอาอะครับทุกคนไม่ยอมขาดทุนเลยแต่พี่เนี่ยขาดทุนของแท้น้องมีความคิดเห็นยังไงกับอันนี้เดี๋ยวพี่ขอลองไปคำนวณอีกทีนะทุกคนว่าคุ้มหรือเปล่า godly 5ตัว กูขาดทุนยับเลยนี่ว่าเอาจริงๆนะ ซื้อน่าจะคุ้มกว่านะทุกคน <laughs>